Payments on Messenger นะคะเป็นตัวช่วยที่เพิ่มโอกาสในการปิดการขายให้กับธุรกิจนะคะ ปกป้องธุรกิจจากมิจฉาชีพออนไลน์นะคะ แล้วก็ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาการทำโฆษณาของธุรกิจได้อีกด้วย ฟีเจอร์หลักๆ ก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะคะ ฟีเจอร์แรกเป็นการติดตั้งการโอนเงินผ่านธนาคารนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการโอนเงินที่ค่อนข้างจะนิยมในธุรกิจรายย่อยนะคะ ฟีเจอร์ตัวที่ 2 การเช็คสลิปปลอมให้อัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเช็คสลิปปลอมเนี่ยทำยังไง ฟีเจอร์สุดท้ายนะคะ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะคะ เป็นฟีเจอร์ Meta Pay ซึ่งเป็นวิธีการเปิดรับเงินเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าได้อย่างหลากหลาย ประโยชน์ข้อแรกนะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสในการปิดการขายให้กับลูกค้าของคุณและก็ของธุรกิจนะคะ เพราะว่าเวลาที่ลูกค้าสามารถชำระเงินผ่าน Messenger ได้เลยเนี่ย Conversion Optimization ธุรกิจของคุณก็จะดีขึ้นนะคะ ข้อที่2เนี่ยเราปกป้องธุรกิจโดยการช่วยให้ธุรกิจสามารถเช็คสลิปปลอมได้โดยอัตโนมัตินะคะ ในกรณีนี้หลายธุรกิจอาจจะทราบว่าเวลาการทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมักจะมีมิจฉาชีพใช่ไหมคะกลโกงที่ชอบส่งสลิปปลอมเข้ามา เราจึงตัดสินใจร่วมมือกับธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพื่อเปิดใช้ตัวฟีเจอร์เช็คสลิปปลอมอัตโนมัติให้กับทางร้านค้านะคะ วิธีการ set up ก็ง่ายมากเดี๋ยวเรามาดูกันอีกที อีกทางเลือกหนึ่งในการเปิดรับชำระเงินออนไลน์นั่นก็คือ Meta Pay นะคะ เพราะว่าวิธี solution เนี้ยค่ะเราก็ work กับทางธนาคารกสิกรไทยนะคะ เพื่อที่ธุรกิจเนี่ยจะสามารถเปิดใช้พร้อมเพย์ QR Mobile Banking แล้วก็รับบัตรเครดิต debit card ได้อย่างง่ายดายประโยชน์ข้อสุดท้ายนะคะ เป็นในเรื่องของการต่อยอดการทำการตลาดนะคะ เพราะว่าไม่ว่าลูกค้าจะใช้ธุรกิจลักษณะไหนนะคะ นี่ก็คือ 3 วิธีง่าย ๆนะคะ ที่คุณจะสามารถปิดการขายบน Messenger ได้ วิธีที่ 1 แชทและแชร์ วิธีที่ 2 การสร้างออเดอร์และแนบสลิปนะคะ หมดห่วงเรื่องสลิปปลอมนะคะ และวิธีที่ 3 ก็คือการสร้างออเดอร์และใช้ Meta Pay นะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะใช้งานลักษณะแบบไหน ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งที่คุณจะได้ก็คือการต่อยอดในแง่ของการทำการตลาด โดยการเปิดใช้ Purchase Optimization Feature นะคะ